สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนพฤษภาคมค่ะ กับอาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงของท่านที่เกิดทั้ง 12 ราศีว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ การงานการเงินความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนประจำเดือนพฤษภาคมนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีเฮสเทียขึ้นมานะคะ ในแง่ของการงานนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนค่อนข้างทำงานได้อย่างสบายอกสบายใจ ไม่มีคลื่นลมหรือมีมรสุมอะไรมากวนอกกวนใจของคุณนะคะ ก็ทำงานไปได้อย่างราบรื่นค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คนที่ค้าขายนะคะ เด่นในเรื่องของการค้าขายที่เกี่ยวพันกับบ้านสินค้านะคะตกแต่งบ้านนะคะ หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนานานะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ มีคนให้การอุดหนุนนะคะ ถ้าคิดจะไปออกงานหรือออกงานแสดงสินค้าออกร้านอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้แล้วก็ทำแล้วมีลูกค้าต่อเนื่องมาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะสำหรับการเงินนะคะของชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าการเงินเนี่ยเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ผลประโยชน์หรือผลตอบแทนที่ได้มานี่ก็คุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ ช่วงต้นก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของการใช้เงินการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้ายิ่งใครที่ลงทุนเกี่ยวพันกับในเรื่องของงานบริการนะคะ ก็จะมีการในเรื่องของการเซ็นสัญญา หรือการตกลงการทำนิติกรรมอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นในเรื่องราวที่ดีค่ะ เพราะว่าในอนาคตก็จะมีการเงินที่มั่นคงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในแง่ของความรักค่ะ เขาบอกว่าคนที่มีคู่นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างเก็บเงินนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ในเดือนนี้ก็ไม่มีเรื่องวุ่นวายใจทำให้คุณต้องปวดหัวเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนโสดที่หัวใจยังว่างเว้นมานาน เดือนนี้ก็ว่างต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไม่มีดวงที่จะมีความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ให้อยู่กับตัวเองและอยู่กับเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ดวงความรักไม่โดดเด่นค่ะ ออกจะในแนวขี้เหงา แล้วก็ขี้น้อยอกน้อยใจอยู่บ่อยครั้งด้วย หัดเข้าสังคมเยอะๆนะคะ แล้วก็ชีวิตหรือดวงความรักของคุณเนี่ยก็จะสดใสและกระปี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ